สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู้ผู้สู้คนเสียงเจ้าเจ้ายายลินมาอีกแล้วพี่น้องจ๋าค่ะเมื่อนี้ยายลินก็อยู่ในครัวพี่น้องจ๋ายายลินสิเตรียมเอ่อเฮ็ดกับข้าวไป <laughs> ไปวัดพี่น้องจ๋ายายลินสิไปร่วมบุญกฐินน้ำเพิ่นอยู่วัดป่าหลวงปู่ซ่าเนาะค่ะเนาะค่ะวัดป่าที่ยายลินกับน้องเล็กกับสามีเพิ่นแล้วก็ลูกยายลินไปบ่อยๆนั่นล่ะค่ะ สองปีแล้วที่ยายลินบ่ได้ไปร่วมบุญกฐินอยู่วัดป่านะคะ เพราะว่าบ่มีรถไปถ้าน้องเล็กกับสามีบ่พาไปยายลินก็บ่ได้ไปยายลินอาศัยติดรถเขาไปเนาะค่ะเนาะปีนี้ สามีของน้องเล็กมิสเตอร์เอียนน่ะเราส่วนสันเด้พวกเธอสิไปวัดบ่ฉันสิพาไปว่าซั่น ยายลินก็ได้โอกาสสิมาเฮ็ดกับข้าวก็สิมาเฮ็ดตำแจ่วเห็ดพี่น้องจ๋า ตำแจ่วเห็ดไปอันไปวัดเนาะค่ะเนาะ ยายลินก็สิเอาเห็ดไปย่างพี่น้อง ค่ะ เปิดเตาอบไว้แล้วพี่น้องจ๋า ยายลินก็สิเอาอันอัน เห็ดนี่ไปย่างแล้วบัดนี้ก็สิ มา อัน เด็ดขวนพริกพี่น้องจ๋าเพื่อที่สิตำแจ่วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวก็สิเอาบักพริกนี่ไปย่างคือกันพี่น้อง ยายลินบ่มีอีหยังหลายดอกที่สิไปวัดปีนี้นั่นพี่น้อง พริกคือบ่งามแท้ ของบ่ดีบ่เอาไปวัด <laughs> ของบ่ดีก็บ่เอาให้พ่อให้แม่กินของบ่ดีก็บ่เอาให้พี่ให้น้องบ่เอาให้ผู้ให้คนเอาถิ่มพี่น้อง อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะให้ จะเอาไปทำบุญนั้นต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะค่ะเนาะดีที่สุด <laughs> บ่ได้เป็นเกี่ยวแหวนเงินทองหรือว่า สิ่งสวยงามนะคะคือของต้องสะอาดสะอ้าน ต้องสะอาดสะอ้านนะคะของเน่าเน่าเหม็นเหม็น ตั้งแต่เฮาเฮาก็ยังบ่กินเนาะค่ะเนาะเฮาสิเอาของม้วนนี่ไป เฮ็ดกับข้าวไปวัดบ่ได้ดอกค่ะยายลิน พิถีพิถัน บ่ว่าสิเอาไปวัด บ่ว่าสิให้หมู่ให้พวก ยายลินก็สิ ใส่ ของพิถีพิถันแหน่จักน้อยสะอาดสะอ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ส่วนขนมยายลินก็สิเฮ็ดอันขนม <laughs> ขนมไอ้ หม้อแกงไข่เนาะค่ะเนาะ ที่จริงยายลินสิเฮ็ดขนมหม้อแกงถั่วเด้พี่น้อง แต่ว่า ถั่วเหลืองที่ยายลินซื้อมาไว้นั่นมันหมดพี่น้องยายลินบ่ได้เช็คของยายลินก็เลยได้ไข่เป็ดมายายลินก็เลยสิเฮ็ดอ่าสิเฮ็ดขนมหม้อแกงไข่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ อ่าใบเตยใบเตยสดๆแช่แข็งยายลินก็เตรียมไว้พร้อมแล้วเรียบร้อย น้ำตาลปี๊บยายลินก็เตรียมไว้พร้อมแล้วเรียบร้อยอุปกรณ์ต่างๆเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว ที่ ที่สิเฮ็ดขนมนะคะ ส่วนตัวที่สิอบ สิ สิใส่ขนมเราอบก็สิเป็น กล่องอลูมิเนียม สิว่าจั่งซี้ติเหรอ กล่องแบบนี้พี่น้องค่ะ มันสามารถเข้าเตาอบได้นะคะค่ะง่ายดี จ้ะ ยายลินบ่เฮ็ดหยังหลายดอกค่ะก็สิเฮ็ดพอได้ไปใส่ ไปใส่อันบุญใส่ทานนำเพิ่น เนาะค่ะเนาะ หลายปีแล้วบ่ได้ไปบุญกฐินหม่องวัดนี่ยายลินก็เลยสิมาเฮ็ดของ ไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นพี่น้องจ๋าค่ะอุ๊ พริกนี่ก็พริกเจ้าของ ปลูกก็กินหมดแล้วพี่น้องค่ะยายลินก็ได้บักพริกมาจากอัน ร้านค้าเนาะค่ะเนาะ ก็สิมาใส่ เตาอบหรือว่าใส่กระทะขั่วละพี่น้องก็สิตำแจ่วเห็ดเนาะค่ะเนาะ ที่จริงนะวัดอยู่วัดป่านี่เพิ่นสรรอาหารมังสวิรัติ บ่สันเนื้อสัตว์นะคะบ่สันอาหารที่ทำจากเนื้อสัตว์อ่าส่วนมากจะบอกง่ายๆก็สิว่ากินเจกับแม่นค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าอาหารที่เฮาเฮ็ดไปนี่บ่ได้แค่ว่า คาดหวังว่าพระอาจารย์อยู่วัดหรือว่าลูกศิษย์ของเพิ่นสิฉันนะคะกับคนไปวัดไปว่านี่ล่ะที่สิต้อง ไปทำทานทำบุญอยู่วัดก็กินพี่น้องค่ะก็ เฮ็ดบุญแล้วเค้นให้พระให้เจ้าแล้ว เฮาก็ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานกับอ่า ญาติโยมผู้เพิ่นไปวัดไปว่าเนาะค่ะเนาะ ไผมักสมกินสมไผมักหวานกินหวาน ใจปรารถนาทานแล้วได้เบิดพี่น้อง เฮ็ดบุญเฮ็ดทานบ่ได้ขึ้นอยู่กับยอดปัจจัยว่าต้องเฮ็ดเท่าใดจั่งสิได้บุญหลาย อ่าสำหรับยายลินขึ้นอยู่กับ จิตอันบริสุทธิ์แล้วก็ความปรารถนาที่อยากจะทำนะคะ ความตั้งอกตั้งใจ บุญสัมผัสไม่ได้ค่ะ จับต้องบ่ได้แต่ว่าคิดถึงยามใดก็เฮ็ดให้หัวใจอบอุ่นปลาบปลื้มยินดี กับสิ่งดีๆที่เฮาได้มีโอกาสได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะในขณะที่ยัง มีลมหายใจอยู่บ่ว่าสิเป็นดูแลบุปการีก็ดี ทำหน้าที่ลูกที่ดีที่สุด ให้ดีที่สุด ค่ะ ดูแลพ่อแม่นี่ก็เป็นบุญสูงสุดของ มนุษย์ จังเฮาทั่วไปเนาะค่ะเนาะค่ะ ส่วนการเขาวัด ทำบุญหรือว่าแบ่งปันเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกบ่ว่าสิเป็นในด้าน แบ่งปันสิงสาราสัตว์แมวสัตว์จรต่างๆก็ดีช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกที่ตกทุกข์ได้ยากมากกว่าเรา ให้ได้มีอาหารมื้อนั้นกินหรือว่ามีผ้านุ่งห่ม ในวันนั้นๆมันก็ดีเบิดพี่น้องก็เป็นความสุขเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายลินสิมาในในมุมของ <laughs> ในมุมของการแบ่งปันเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เว้ามาหลายคลิปแล้ว มื้อนี้พักผ่อนพี่น้องพักผ่อนพักสมอง พักอ่าความคิดเห็นต่างๆมาแบ่งปันในการ ทำบุญทำทานเนาะค่ะเนาะค่ะ มันเป็นช่องที่ยายลินต้องการที่สิแบ่งปัน ให้พี่ให้น้อง เออให้พี่ให้น้องหรือว่าพี่ๆท่านใด ที่ อยู่ในสายเดียวกันเนาะค่ะเนาะเอาลงทั้งหมดนี่แหละพี่น้องค่ะ ยายลินสิ สิเอาไข่ ไข่เป็ดลม นะคะ ส่วนเปลือกไข่นี่ยายลินก็สิ เก็บไว้ เก็บไว้ถ้า เอาไป ผสมน้ำผสมนมอีกเทื่อนึง เป็น ฮอร์โมนลดมะกรูดหรือว่าพืชผักในสวนเอ้ยในบ้านนะคะเป็นอาหาร อาหารเสริม อย่าลืมล้างมือเลยเด้อพี่น้องเด้อค่ะ กล่องใส่ไข่อย่าลืมก็สิเก็บไว้เป็นเอ่อรีไซเคิลขยะค่ะพี่น้อง สูตรที่ยายลินเฮ็ดนี่เพิ่นบอกว่าไข่แปดหน่วย ไข่สองแพ็คมีสิบสองหน่วยยายลินก็สิใส่ สิบสองหน่วยพี่น้องค่ะเกินอัตรา ที่เขาบอกไว้นะคะแต่ว่ายายลินก็สิเพิ่ม สัดส่วนต่างๆขึ้นตาม ขึ้นตามที่ เขาเพิ่ม สัดส่วนเนาะค่ะเนาะค่ะ กระเทียมไอ้บ่แม่นหอมเจียวยายลินกับบ่ทันได้เฮ็ดอยู่พี่น้อง ยายลินสิเฮ็ดอันนี้ไว้สักก่อนแล้วยายลินก็สิไป เจียวหอมนะคะค่ะ กระเทียมเจียว เอ้ยบ่แม่นหอมแดงเจียวสุกเรียบร้อยก่อนเพราะว่ายายลินต้องการน้ำมันหอมเจียวมาเป็นส่วนผสมของแป้งก่อนที่สิเอาเข้าไปอบไปนึ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ยายลินยุ่งขนาดพี่น้องค่ะยุ่งแต่ก็มีความสุขนะคะ ค่ะเพราะท่านได้กินข้าวเช้าได้พี่น้องบ่ายบ่ายแก่ๆแล้วยายลินได้กาแฟดำ กับไข่ต้มสองหน่วยไปตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ค่ะ การเฮ็ดขนมไทยต่างๆต้องใจเย็นๆนะคะเนาะค่ะ แต่ก่อนยายลินก็เฮ็ดขนมหม้อแกงขนมแทบจะทุกชนิดนะคะขายในประเทศอังกฤษนี่ ค่ะ ตอนที่ยังอยู่กับอดีตสามีอยู่บ้านหลังเก่านั่นเตาแก๊สมันก็ใช้สะดวกสบายเนาะค่ะเนาะ ค่ะแล้วก็โอกาสอำนวย ต่างๆมันองค์ประกอบต่างๆมันดีพี่น้องจ๋ายายลินก็เลยมีโอกาส พอหย่าแล้วย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ เฮาเช่าบ้านเพิ่นอยู่พี่น้องจ๋าแม่นอยู่เฮามีสิทธิ์ที่สิเฮ็ดอิหยังก็ได้ในบ้านหลังนี้เพราะเฮาจ่ายค่าเช่าไปแล้วแต่ว่าเตาแก๊ส <laughs> มันบ่เป็นใจพี่น้องแล้วก็สุขภาพร่างกายยายลินบ่บ่อันโอเคนำเนาะค่ะเนาะยายลินก็เลยบ่ได้เฮ็ดของขาย อ่า เหมือนแต่ก่อนแต่ว่าก็ยังมีบ้างประปรายเท่าที่สิเฮ็ดได้หรือว่าความอันอำนวยความสะดวกเจ้าของมีเนาะค่ะเนาะทำเท่าที่ทำได้ค่ะ วันนี้ก็สิมาเว้าจ่อยๆเฮ็ดขนมไปนำเว้าไปนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะมาทำการอบเนาะค่ะเนาะยายลินกะเวลาบ่ได้แต่ว่ายายลินสิค่อยๆเช็คเตาอบเอาเนาะค่ะเนาะ อันเฮ็ดขนมไทยก็แบบนี้ล่ะค่ะยายลินเป็นคน <laughs> บ่ค่อยมีสูตรตวงพี่น้องจ๋ากะเวลาเอาโลดเที่ยวเปิดเบิ่งอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวมาเบิ่งตอนจบกันเนาะค่ะเนาะว่าหน้าตาสิออกมาเป็นจั่งใดแล้วพี่น้องจ๋าค่ะ เจียวเห็ดไปวัดเนาะค่ะเนาะเจียวเห็ด แบบแห้งๆพี่น้อง ค่ะ ขนมก็เสร็จแล้วพี่น้องอาหารไปวัดยายลินก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ ค่ะพี่น้องคะเป็นตาแซ่บ เอ่อเป็นครั้งแรกที่ยายลินเฮ็ดขนมหม้อแกงไข่ได้ออกมาสวยแบบนี้นะคะเนื้อเอ่อเนื้อขนมเนียนดีพี่น้องจ๋าไม่หวานเกินไปเนาะค่ะเนาะ <coughs> น้ำตาลบักพร้าวบ้านเฮากะบ่ค่อยหวานเข้มข้นปานใด ซิมก่อนพี่น้อง อืม เฮ็ดเองส้มเองนักเลงพอพี่น้องจ๋าแนวไปวัดเรียบร้อยแล้ว ค่ะพี่น้อง ภารกิจมื้อนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เลยเวลา พักผ่อนบัดนี้พี่น้องคะขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมทุกๆคลิปแล้วก็ส่งคอมเมนต์ดีๆให้ยายลินเด้อค่ะเด้อค่ะเดี๋ยว มื้ออื่นนี่ยายลินสิไปวัดถ้ามีโอกาสสิถ่ายคลิป การเฮ็ดบุญกฐินอยู่ในต่างประเทศให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อแต่ว่าสภาพอากาศ ฝนตกบ่ค่อยเป็นใจปานใดบ่รู้ว่า สิได้เฮ็ดหรือบ่แต่ว่ามื้อนี้นั่น ภารกิจการเฮ็ดกับข้าวไปวัดไปวายายลินเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วอ่าอนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้ออนุโมทนาสาธุบุญนำกันมื้ออื่นมีโอกาสก็ไปวัดนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจดูแลสุขภาพด้วยเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ